บุญใด,ใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญน,นั้น,น,น,นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญน,นั้นและ

เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้พู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วแต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพแห่งความอาภัพสิบแปดประการสิบแปดประการขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าโยงเว้นจากเวรทั้งห้างเวนจากเวน ินดีนในการรักษาศีลเป็นยินดีในการรักษาศีลไม่ก่อเกี่ยวในการมาคุณทั้งห้ไม่ก่อเกี่ยวในการมาคุณทั้งหเ,เว้นจากเปือกตมดังกล่าวเ,เว้นจาก คือการมคุณคือการมคุณขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยไม่พึงประกอบด้วยพิถีชั่ววิิถีช่วพึงประกอบด้วยพึงประกอบด้วยพิถีที่ดีงามพิธีที่ดีงามไม่พึงครอบมิช่วไม่พึงครอบมิช่วพึงครอบแต่บัณฑิตทุกเมื่อพึงครอบแต่บัณฑิตทุกเมื่อขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้า บ่อท <and herbal? f dragging> ี่เกิดแห่งคุณเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาคือศรัทธาสติสติหิริหิริโอตปะโอตปะความเพียรความเพียรขันติและขันติพึงเป็นผู้ที่พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนข่าวไม่เป็นคนข่าวคนหลงงมงายคนหลงงมงาย ขอให้ข้าเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายเป็นผู้ฉลาดในอุบายความเสื่อมเป็นความเสื่อและความเจริญและความเจริญ,เ,รญเป็นผู้เฉียบแหลมเป็นผู้เฉียบแหลม และทำในอดและขอหยาณของข้าพเจ้าขอให้ญยาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขาดเป็นไบไม่ข้องขาดในธรรมะที่ควรรู้ในธรรมะที่ควรรู้กระดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้นกระดุดลมพัดไปในอากาศฉนั้นความปรารถนาใดๆความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จ ขอให้สาเร็จโดยง่ายทุกเมื่อโดยง่ายทุกเมื่อคนที่ข้าพเจ้าคนที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าจงมีแก่ข้าพเจ้าพบทุกชาติทุกพบทุกชาติเมื่อใดเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมเครื่องผนทุก์ผู้แสดงธรรมเครื่องคนเกิดขึ้นแล้วในโลกเกิดขึ้นแล้วใน <โ>เมื่อน,นั้นเมื่อน,นั้นขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสเป็นผู้ได้โอกาส บรรรลุธแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์พึงได้ความเป็นมนุษย์เพศบริสุทธิ์ได้เพศบริสุทธ์ได้บรประชาได้บรประชาประสมบทแล้วประสมบทแล้วเป็นคนรักศีลเป็นคนรักศีลมีศีลมต้องไว้ซึ่งพระศาสนาต้องไว้ซึ่งพระศาสนา ของพระบรมศาสดาขอให้ขพเจ้าขอให้ขพเจ้าเป็นผู้มีการปฏิบัติทมได้เป็นผู้มีการปฏิบัติท้โดยสะดวกโดยสะดวกตรัสรู้ได้พลันตรัสรู้ได้พาระทำให้แจ้งกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอัเลิศซึ่งอรหัตผลอัเลิศอันประกอบด้วยอันประกอบด้วยธรรมะธรรมะมีวิชาเป็นต้น มีวิชาเป็นต้นหากพระพุทธเจ้าถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเปลี่ยมแล้วเป็นเปี่ยมแล้วเป็นเช่นนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าปรงได้ยาพึ็ได้ยาเป็นเครื่องรู้เป็นเครื่องรู้เฉพาะตอนเฉพาะตอนอันสูงสุดเธออันสูงสุดเธอ สัพเพสัตตาสัพเพสัตตาทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นสเวรานเวรานจงสุขเป็นสุขเถอดจงเป็นสุขเป็นสุขจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัพเพสัตตาสัเพสตตาทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพ เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอัิยาปัชาอัิยาปัชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสเตสตาสเตสตาตาทั้งหลายทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอะนิคา ต้องเป็นสุขเป็นสุขเธอจงเป็นสุขเป็นสุขเธอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสะเสตาสะเดสัตาทั้งหลายทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นสุขีอัตตานังสุขีอัตตานังอริหัรันโตอริรหัรันตูจงมีความสุขกายสุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนรักษาตนพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นท่านหล่งหลท่านท่านหลที่ท่านได้ทุกที่ท่านได้ทุกขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุขท่านนั้งหลท่านทั้งหลที่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุขอ้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเทสตาสัพเทสตายั้งหล าที่เกิดเป็นอันดาชาทีเกิดเป็นชลาผุ้ชาทีเกิดเป็นชลาผู้ชาเกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นสังเสทชาท่เกิเป็นอปปาติกาที่เกิดเป็นโอปปาติจงมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวเธอให้ทั่วทั่วทุกตัวเธอ